สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่วัดหนองทรายนะครับ วันนี้เป็นวันที่พระอาจารย์อดิเรก วัดหนองทราย เปิดรับญาติโยมก็จะมีญาติโยมที่ศรัทธานะครับนำวัตถุมงคลมาให้ จานนะครับ แล้วก็ปะพรมน้ำมนต์ทางวัดก็จะมี พื้นที่นะครับให้จองบัตรคิวนะครับ แล้วก็นั่งรอ ส่วนพี่ๆบางท่านก็จะนำวัตถุมงคลต่างๆนะครับ มาวางขายจำหน่ายกัน ส่วนบางท่านนะครับก็มาไหว้พระที่วิหารนะครับของวัดหนองทรายนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับที่พระอาจารย์ท่าน ปั้น เองนะครับ แล้วก็ประดิษฐานไว้ สำหรับท่านใดนะครับที่มา ที่วัดหนองทรายนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ ยังมีอีกที่นะครับเผื่อท่านใดเป็นสายมูนะครับ ก็มากราบไหว้ ทางด้านหลังวิหารได้เลยนะครับ เป็นแม่นางกวักและองค์พระพิฆเนศนะครับ และด้านหลังก็จะเป็น ตะกรุดไม้ตะเคียนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าให้ดูบรรยากาศ รอบๆทางวัดนะครับ แล้วก็ขอให้บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระประธาน พระอุปคุต พระปิดตา พระพิฆเนศ และแม่นางกวักนะครับ บารมีของพระอาจารย์อดิเรกนะครับดลบันดาลให้พี่ๆทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ